นะเรื่องต่อไปก็เรื่องฌอนครับ นะเรื่องฌอนนี่ถือว่า ทั้งตำรวจทั้งฝ่ายปกครองนี่ทำงานช้า นะครับนะสรรพากรอะไรต่างๆเนี่ยผมถือว่าทำงานช้านะน่าจะร่วมมือกันว่ามีมีข่าวสารอะไรแบบเนี้ยที่ดูแล้วเป็นลักษณะกึ่งว่าดูน่าเชื่อว่าจะมีการหลอกลวงประชาชนในการรับบริจาคแต่ปรากฏว่าไงฮะ แต่ไม่มีการดำเนินการอะไรเลยก็ตั้งรับอย่างเดียวอ้างว่าไม่มีผู้เสียหายอ้างว่าไม่มีผู้มาแจ้งความผมมองว่าทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งกรมการปกครองทั้งกรมสรรพากรเนี่ยผมดูแล้วช้าตั้งรับกันไป เวลามันมีอะไรต่างๆที่ดูแล้วเนี่ย ประชาชนให้ความสนใจแล้วมันลักษณะการรับบริจาคเนี่ย อ้างดับไฟป่าแต่เอาเงินไปใช้ส่วนตัวเนี่ยควรจะเร่งดำเนินการไม่มีการดำเนินการเลย นะครับช้ามาก นะครับรอจนกว่าฌอนสบายใจแล้วก็มาพบพนักงานสอบสวนที่นี่ประเทศไทย <laughs> นะครับที่นี่ประเทศไทยนะมันควรจะเร่งดำเนินการข่าวใหญ่โตขนาดนี้ หรือเห็นว่าเป็นคนดัง หรือเห็นว่าฌอนเคยชม คุณประวิตร ว่าเป็นคนที่น่ารักอืมนะบอกแล้วเวลาชมใครต้องดูให้ดีว่าเขาน่ารักจริงหรือเปล่า นะ นะ ซีซัวชมไปแล้วก็จะเหมือนคุณฌอนเนี่ยนะฮะ ผมไม่กล้าที่จะ ไปชมอะไรใครนะครับ นะหลายๆคนบอกคดีคุณฌอนเนี่ยเขาเส้นใหญ่เขาเคยชมพลเอกประวิตรน่ารักจะคล้ายๆคุณปารีณาไหมคดีไม่ไปถึงไหน นะกี่เดือนกี่ปีก็ยังไม่ถึงศาลเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า นะบางคนบอกมีคนจ้างฌอนมาทำเรื่องแบบนี้เพื่อ กลบข่าวการเมืองหรือเปล่าเพราะทุกวันนี้มีปัญหาเศรษฐกิจคนตกงาน รัฐบาลทะเลาะกันบางคนเรียกว่ากัดกันปัญหาในพลังประชารัฐปัญหาของพลเอกประยุทธ์ นะปัญหาโควิดตอนนี้เศรษฐกิจแย่ไม่มีทางแก้ไขเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยมีใคร จ้างฌอนมาทำอะไรกบข่าวไหมที่ผ่านมาก็ให้เอ๋ปารีณากบข่าวเอาทะเลาะกับนางงามมั่ง ทะเลาะกับบุ๋มมั่งด่ากันเสียเสียหายหาย หอยหมหอยเหม็นหอยอะไรต่างๆไร้สาระตอนนี้ทำไมเปลี่ยนใหม่เป็นลักษณะมีใครจ้างฌอนมากบข่าวหรือเปล่า ฌอนเป็นคนดังคดีนะไม่น่าจะดำเนินคดีได้ สังคมเริ่มคิดแล้วเขาเป็นคนดัง เขาชมพลเอกประวิตรนะถึงแม้พลเอกประวิตรจะบอกว่าไม่รู้จัก นะกระทรวงอะไรต่างๆไม่รู้จักโฆษกไม่รู้จักบิ๊กอายไม่รู้จักทุกคนไม่มีใครรู้จักฌอนเลยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียว นะครับเพราะฉะนั้นคดีนี้หลายๆคนก็มองว่าเอ๊ะทำอะไรฌอนไม่ได้เพราะเป็นคนดัง เอฟ ซี เยอะ สี่ห้า ล้านเดี๋ยวก็เงียบๆไปแล้วก็จบเพราะเป็นคนดัง นะครับนะยังไงแน่ ล่าสุดมีทนายความคนดังทนายรณรงค์เขาบอกว่าโอนเงินไปสิบบาท แล้วก็ไปแจ้งความที่โรงพักปากเกร็ดหลายๆคนถามว่าเป็นผู้เสียหายไหม นะครับหลายคนถามว่าเอ๊ะ เอาเงินสิบบาทโอนเข้าไปทั้งๆที่รู้ว่าเขาเป็นมิจฉาชีพหรือเป็นคนโกงหรืออะไรต่างๆเนี้ยมีคนคำถามนะส่วนเขาจะเป็นมิจฉาชีพหรือไม่เนี่ยผมไม่ทราบ นะมองว่าดูแล้วท่าทางจะเป็นคนโกงเอาเงินบริจาคไปใช้ผิดประเภท โอนเงินไปสิบบาทเป็นผู้เสียหายไหม นะครับมีคนถามไหมนะคือถ้าถามผมเนี่ยถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเนี่ย เป็นคนโกงนะหรือเอาเงินบริจาคไปใช้ผิดประเภทโอนเงินสิบบาทเข้าไปเนี่ยเราก็ไม่ใช่ผู้เสียหายหรอก นะครับนะเราคงไม่ใช่ผู้เสียหายตามกฎหมายเพราะผู้เสียหายตามกฎหมายมันต้องเป็นลักษณะที่ว่าเราถูกหลอก ถูกหลอกถูกโกงอะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะอืมไอ้นี่เราก็รู้แล้วเขาเป็นคนโกงเราก็โอนเข้าไป นะผมก็มองว่าทนายรณรงค์ไม่น่าจะใช่ผู้เสียหายนะครับแต่การที่ทนายรณรงค์เขาโอนเข้าไปมันก็เป็นจุดเริ่มต้นเริ่มต้นในการไปแจ้งความตำรวจเพื่อให้ดำเนินคดีเสียทีหนึ่งเพราะที่ผ่านมาทั้งตำรวจทั้งกรมการปกครองทั้งกรมสรรพากรก็ไม่มีใครดำเนินการกับนายฌอนได้ ก็มองอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะ มองกลางๆส่วนใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรไงก็แล้วแต่นะฮะอันนี้ก็ก็พอทนายรณรงค์ไปแจ้งความโอนเงินไปสิบบาท นะตำรวจก็เริ่มจะมีการออกหมายเรียกก็ดีนะครับอยากจะให้ทำงานเชิงรุกมั่ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพอเขามีการแจ้งความแล้วคุณไปตรวจดูดิ บัญชีมีอยู่แล้ว นะหลายๆคนโอนเข้าไปอ่ะ นะเอ่อโตโน่หรือไงอ่ะแสนหนึ่งใช่ไหมแล้วก็จะมีหลายคนนะคนเดียวแสนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นที่บอกว่าได้แปดแสนเนี่ยผมเริ่มไม่เชื่อแล้วขนาดโตโน่คนเดียวบอกแสนหนึ่ง แต่ก็มีคนสงสัยว่าเอ๊ะโตโน่โดนไปแสนนึงทำไมไม่แจ้งความแปลกนะ มันควรจะแจ้งความนะถ้าไม่แจ้งความถ้าว่าคุณสนับสนุนนายฌอนเนี่ย และนายฌอนมีปัญหาเรื่องถูกกล่าวหาโกงเงินบริจาคเนี่ยเราก็ไม่น่าจะสนับสนุน ควรจะออกมากระชากหน้ากาก หรือว่าให้เขาเอา statement มาดูสรุปแล้วเนี่ยคุณได้เงินไปเท่าไหร่คุณอ้างไฟป่า นะครับแต่คุณเอาเงินไปใช้ส่วนตัวหรือเปล่าเมื่อกี้ผมคุยกับเพื่อนผมปลัดก้องนะที่ไปออกโหนกระแสวันก่อนประธานสมาพันธ์ปลัดปลัดอำเภอแม่ริมที่เชียงใหม่เขาก็กำลังดำเนินการอยู่ แต่ผมมองว่าช้ามาก นะช้ามากนะครับในการที่จะดำเนินการกับฌอนเนี่ยนะเนื่องจากเขาเป็นคนดังนะ เอฟ ซี เยอะ รู้จักคนเยอะเงียบไปหมดอะดารงดาราที่เคยเกี่ยวข้อง นานงนาเน็กกับเงียบฮะนะผู้กองเบ้นก็เงียบแต่ละคนบอกไม่ใครอยากยุ่งอะเพราะอะไรเพราะเรื่องนี้มันเสื่อมเสีย ถูกมองว่าโกงเงินบริจาคเนี่ยส่วนโกงจริงไม่จริงไม่รู้อะนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้น นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่าจะดำเนินคดีอะไรกับฌอนได้ไหม นะผมว่าเนี่ยมีการแจ้งคงแจ้งความแล้วตำรวจควรจะรวบรวมพยานหลักฐานเร็วหน่อยครับ นะกรมการปกครองก็เร็วหน่อยสรรพากรเร็วหน่อยปปงเร็วหน่อยถ้าแจ้งฉ้อโกงประชาชนเนี่ย นะครับมันก็สามารถจะตรวจสอบนั่นนี่ได้ นะตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าฌอนเนี่ย นะครับได้เงินไปเท่าไหร่แต่ผมว่านะมันไม่ใช่แปดแสนหรอก นะถ้าวันละแปดแสนยังพอเชื่อนะเพราะคนตามตั้งเท่าไหร่อ่ะ คนตามสี่ล้าน นะตอนนี้ก็ผู้เสียหายก็เริ่มเยอะละศรีสุวรรณมั่งคนนั้นคนนี้นักเคลื่อนวงเคลื่อนไหวแจ้งความเยอะแยะมากมายนะก็ดูกันต่อไปนะครับว่าตำรวจจะทำงานได้เร็วไหม เมื่อไหร่ประชาชนจะเห็น statement เมื่อไหร่จะพบหน้านายฌอนนายฌอนยังไงเนี่ยเห็นบอกจะเข้าพบผู้ว่าเข้าพบตำรวจที่เชียงใหม่ แล้วบอกว่าตรวจเขาคนเดียวไม่ได้ต้องตรวจคนอื่นได้ก็ตัวคุณออกมาแสดงก่อนนี่ครับ นะว่าคุณเอาเงินไปไหนล่าสุดติดตามข่าวบอกว่าอะไรอ้างว่าไม่รู้จักประเพณีของไทยในการรับบริจาคเพราะว่าเป็นคนต่างประเทศนะอยู่ต่างประเทศอยู่อเมริกาอะไรต่างๆคืออย่างนี้การที่เราจะอ้างว่าเรา ไม่รู้กฎหมายไม่รู้ระเบียบประเพณีเนี่ยนะเพื่อแก้ตัวให้พ้นผิดทางอาญาไม่ได้ครับ นะกฎหมายไทยมีอยู่แล้วประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยเราหยิบขึ้นมาแล้วเปิดนะนะมาตราหกสิบสี่ มาตราหกสิบสี่เนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องที่เรื่องอ้างไม่รู้กฎหมายเนี่ยบุคคลจะแก้ตัวว่าไม่รู้กฎหมายเพื่อให้พ้นจากความรับผิดในทางอาญาไม่ได้เนี่ยตัวบทกฎหมายมีเนี่ย เมื่อเช้าผมก็โพสต์ไปแล้วว่านายฌอนไม่สามารถจะอ้างว่าตัวเองไม่รู้กฎหมายไม่รู้หรอกว่าถ้าจะรับบริจาคเนี่ยต้องขออนุญาต นะเออไม่จริงหรอกครับคุณทำมาหากินเป็นไลฟ์โค้ช นะเป็นสื่อมวลชนได้รับรางวัลจากมหาลัยรังสิต คุณโพสต์ปักหมุดไว้ในเพจคุณตลอดประชาสัมพันธ์ว่าคุณมันสุดยอดคน นะนะเป็นระดับเทวดาพวกนั้นเนี่ย นะสอนคนนั้นสอนคนนี้เป็นสื่อสารมวลชนอะไรต่างแล้วคุณไม่รู้เหรอว่าวิธีการรับบริจาคต้องขออนุญาตฟังไม่ขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณรับบริจาคเพื่อประโยชน์สาธารณะแล้วคุณไม่ได้ขออนุญาตคุณก็มีความผิด นะรับเงินคุณก็ไม่ออกใบรับเงินไม่เก็บต้นเครือก็ผิดไม่ประกาศรายรับรายจ่ายก็ผิด เอาเงินใช้ผิดวัตถุประสงค์ก็ผิดคุณก็โดนหลายดอกอะนะนอกนั้นก็อะไรต่างๆที่คุณคิดตั้งแต่แรกกับที่คุณทำเนี่ยมันไม่ตรงกันมันก็จะกลายเป็นการหลอกลวงประชาชนผิดกฎหมายคอมพิวเตอร์นะ นะครับแล้วเงินถ้าคุณเอาไปใช้ส่วนตัวเอาไป boost เพจ Facebook คุณก็ต้องเสียภาษีเป็นเงินได้พึงประเมิน นะครับหลายๆอย่างเนี่ยสังคมอยากรู้เร็วๆก็ฝากตำรวจ ฝากฝ่ายปกครองฝากสรรพากรเร็วหน่อยครับดำเนินการนะครับพี่น้องประชาชนเขาอยากรู้ นะครับเอาหนักๆครับ อย่าให้มันเงียบไปนะครับ นะครับอย่าให้เงียบอืมนะครับนะเรื่องฌอนนะอยากอย่างเงียบนะครับอาจารย์หัวเราะหน่อยนะวันนี้หัวเราะไม่ค่อยได้เลย <laughs> เอานิดนึง เอ่ออยากทราบคำว่าประชาชนในความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนก็คือทุกคนที่โดนหลอกอ่ะ ถ้าเขาโพสต์ทาง Facebook รับบริจาคถ้าเป็นเรื่องโกหกก็เป็นการหลอกลวงประชาชนเพราะหมายถึงเป็นการบอกกับทุกคนทั่วไปโดยไม่จำกัดจำนวนว่า ใครมีเงินก็เอามาบริจาคอันนี้เรียกว่าประชาชนนะครับอืมมีคนถามมานะ คนตามสี่ล้านคนละสิบบาทก็สี่สิบล้านแล้วอ่าถูกต้องครับ อืมดูทุกวันเลยหีหิ้วขอบคุณมากครับนะครับนี่ใครครับคุณสรันนะครับ นะเรามีใครแต่ใครเยอะแยะนะครับอ่านะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของคุณฌอนนะฮะ เออนะครับเอาว่ากันไปนะครับ กรรมตามทันแล้วคุณฌอนนะครับนะตอนนี้คนก็ออกมาด่าเยอะ นะครับเยอะมากเลยครับ อืม นะครับนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับ ว่าคดีนี้สุดท้ายแล้วจะมีการติดคุกติดตารางหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะคนไปแจ้งความก็นับวันก็เยอะ อ้าวอ๋อศิระอ๋อข่าวด่วน อ๋อนะศาลรัฐธรรมนูญออกบัลลังก์วินิจฉัยศิระเจนจาคะพ้นสภาพสส โอ้โหคดีใช้อำนาจแทรกแซงข้าราชการที่ภูเก็ตโอ้โหไปแล้วนะครับ นะท่านสสนะครับไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะโอ้โหนี่ เอฟ ซี เรานี่ทันจริงๆนะ อ่าไปแล้วเนี่ยเป็นประธานกรรมาธิการแทนดอกเตอร์ปิยบุตรได้ไม่ถึง สามสี่ วันมึงเนี่ยไปแล้วเนี่ย โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะ เนี่ยกำลังนั่งอ่านคำวินิจฉัยเนี่ยตุลาการกำลังอ่านอยู่เนี่ย นะ เออเนี่ยนะไปถึงไปเที่ยวไปกลางที่ภูเก็ตจำได้ไหม กลางเลย ต้องมาคอยต้อนรับผมนะอืมต้องคอยต้อนรับโอ้โหเนี่ยคำนี้จบเลยเนี่ยคนเราเนี่ยเก่งตั้งแต่กลางกลางนี่จบเลยอ่ะ โอ้โห นะไม่น่าเชื่อเลยนะ จบเลยนะ นะครับแล้วคุณศิระจะไปทำอะไรต่อเงี้ย เนี่ยมานั่งไลฟ์สดกับผมดีกว่านะคุณศิระนะผมก็รู้จักคุณศิระดีอ่ะ อืมอ๋อไปแล้วนะ เออนะครับไม่น่าเชื่อเลยโอ้โหมันอะไรในขนาดนั้นนะ นะครับขนาดนั้นเลยเนี่ย อืม นะครับไปแล้วเนี่ยเนี่ยผมดูกำลังอ่านอยู่เนี่ยนะ เออโอ้โหมัน แรงนะเนี่ยนะ อืม เนี่ยใครเป็นข้าราชการเนี่ยไปกลางกลางอะไรนี่ก็เสร็จเลยนะเนี่ยนะเนี่ยดูแล้วอืม นะติดตามกำลังดูนะ แรงเลยเนี่ย อืมเดี๋ยวนะครับนะเออ สักครู่นะครับ อืม โอ้โห นะเรื่อง หนักเลยเนี่ยเนี่ยใครจะไปกลางเกินก็ต้องดูนะครับเนี่ยนะเนี่ยนะ อืม อืม นะครับนะออกบัลลังก์วินิจฉัยนะ ตัดสินหรือยังเนี่ยยังไม่รู้เนี่ย ไปไปหรือยังไม่รู้นะนะฮะ เนี่ยดูข่าวอยู่กำลังอ่านอยู่เนี่ย พ้นสภาพไหม พ้นหรือยังเนี่ย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไม่รู้ว่าพ้นหรือไม่พ้นเนี่ยกำลังตามนะขอโทษเลยนะ พ้นไหม ช่วยดูข่าวหน่อยครับ เอ่อใครใครรู้ดูนะว่าว่า คุณศิระนี่พ้นหรือเปล่านะ อืม นะครับช่วยกันดูหน่อยนะฮะ อืมเนี่ยพ้นหรือไม่พ้นก็ไม่รู้ผมก็ยังไม่แน่ใจเนี่ย อืมเอ่อนะครับ นะครับใครตามข่าวบ้างครับ เออ พ้นไหมครับช่วยกันดูนะข่าวใหญ่นะเนี่ย มีไหม โอ้ถ้าพ้นนี่ยุ่งนะเนี่ยอืม นะครับนะ ข่าวสำคัญนะครับไม่รู้ว่าพ้นไม่พ้นเนี่ย เนี่ยกำลังตามนะฮะว่าว่าพ้นแล้วไม่พ้นนะ เออยังอ่านไม่เสร็จใช่ไหมศาลใช่ไหมครับ อืมนะครับจะรอดไหมคุณศิระนะครับอืม นะช่วยตามข่าวหน่อยนะ รอดไหมเนี่ย
น่าจะน่าจะยังไม่เสร็จ
ฮะ ยังอ่านอยู่นะศาลยังอ่านคำตัดสินอยู่นะ นะครับไม่รู้ว่าอ่าคุณศิระจะรอดไหม <laughs> ต้องขอโทษตะกี้ผมนึกว่าพ้นไปแล้วนะนะ ไม่พ้นพวกเดียวกันครับลุงป้อมอ่าอะไรเนี่ยนะไม่รู้เหมือนกันนะจะพ้นไม่พ้นนะครับ นะครับเนี่ยดูนะอ่าบางคนก็บอกรอดชัวร์รอดชัวร์ศิระน่าจะรอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่ากำลังอ่านอยู่คอยตามให้หน่อยนะทีมงาน นะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะพ้นหรือไม่พ้นนะ อืม ศาลกำลังอ่านครับรอลุ้นครับนะรอลุ้นนะยังอ่านไม่เสร็จนะ นะครับสรุปแล้วศิระ นะยังไม่รู้ว่าพ้นไม่พ้นตะกี้พูดเลยไปหน่อยขอโทษด้วยนะนะครับดูข่าวคร่าวๆนึกว่าพ้นไปแล้วยังนะยัง นะดูต่อไปนะครับว่า พ้นแล้วครับร้อยเปอร์เซ็นต์เหรออ้าวเหรอรู้ได้ไงฮะ <laughs> ฮะลองดูที่มีข่าวไหมช่วยกันดูหน่อยนะครับใครดูมาแล้วก็ช่วยหน่อยนะครับอ่า บางคนบอกไม่รอดแล้วครับ อ่านะครับบางคนบอกขอให้เป็นจริงเถอะอย่าเลยนะเอออย่าไปแช่งแล้วนะแค่นี้ก็แย่แล้วสิละ อืมลองดูนะฮะ อ่าเขาบอกนี่สสศิระกลางรอดอืมตัดสินแล้วครับอ่าอาจารย์อ่าศิระรอดอ่านะ <laughs> อ่า นะครับอ๋อรอดไปแล้วนะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะ อืม